แนะนำครับร้านเติมเกมมาลูนช็อปครับมีบริการเติมเกม eFootball ครับราคาถูกที่สุดในไทยนะฮะการันตีความปลอดภัยครับผู้ติดตามเนี่ยกว่า 140,000 คนเลยฮะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะฮะไม่มีการ refund แน่นอน 100% ฮะลองไปเติมกันได้นะครับ สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านคลิปนี้ผมมาบอกถึงครับชุดสวยๆแต่ว่าเป็นสีดำเนาะทีมไหนที่มีชุดสีดำสวยๆครับ15ทีมครับผมมาแนะนำให้ดูกันเรียบร้อยแล้วนะฮะลองไล่ดูกันได้เลยฮะชอบทีมไหนลองคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แหละครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ